ไปเว้ย
ใช้ได้นะ
ลองโชว์แม่นะ
แดนเซอร์ที่นี่
ฉันคนนี้มันชื่ออีเมลหอย น่ารักสดใสที่มีหัวใจไว้กินเที่ยวออกเที่ยวกันไหนไม่มีทางต้องแค่คนเดียวเอาและสักทีที่แต่ตัวเพลงแน่เชียว
สุภาพสตรีใครร่อนดีกว่าอีเมรอนขึ้นมาเลย มีไหมฮะ
ฟังผมนะพี่บอลจ๋า
สุภาพสตรี เอาคนโตครับ
คนอื่นได้นะแต่พี่คนนี้อย่าเชียวนะ
เออ ทำไมอ่ะ
พูดไม่หยุดเลยนะ
ไอ้ตั๊กนี่อาจจะเป็นของดีนครปฐม
เหรอ
เจ๊ขึ้นมาเลย
โอ้โห
เห็นไหมพร้อมแสดงกับกูตลอดเลยเห็นไหม มีไหมฮะ
มึงนี่ก็กล้าท้าทายคุณพี่เขาเนี่ย
มีไหมครับผม
ดื่มเหล้ายี่ห้ออะไรวะเนี่ย
สุภาพสตรีครับ
ครับ สาวสวยเยอะด้วยนะ
น้อง ขึ้นมาคนหนึ่ง ใครแก้วมีเอางี้เอาคนไหนก็ได้แก้วเพื่อกระเทยเอาขึ้นมาเลยแก้ว เอาขึ้นมา สุภาพสตรี สุภาพสตรีที่คิดว่าเอลดีร่อนดีนะฮะ
มาน้องเอ้ย พี่หมายปองน้องมา
หัวค่ำหัวค่ำเราอยู่ในวัดเดี๋ยวรอบดึกเราจะไปอยู่เล้ากันแล้ว เรามาขัดจิตใจกันก่อน นะฮะ
หมายปองมานานแล้วมา ลูกเอ้ย
เจ๊มันไม่มีเพลง ยืนเต้นแม่อยู่คนเดียวเนี่ย
เขามีดนตรีในหัวใจ
อะไรนะ
มีดนตรีในหัวใจ
ดูให้ดีในกระเป๋ามีใบมีใบบ้า เจ๊ไม่ต้องเปิด เดี๋ยวยืนรอสักครู่เจ๊ มีไหมฮะ ผมอยากเห็นสุภาพสตรี เออเจ๊ครับ มีใครไปบอกเจ๊ว่าวันนี้มีลำวงออสโฟเอสไปนะฮะ และช่วงล่างแต่งตัวเหมือนกองยาวเลย เชิญเลยครับผม
เฮ้ย
เชิญครับ
โอ้โห เฮ้ย
เจ๊ ไม่ต้องเต้น
เออที่เขาเต้นถวายหลวงพ่ออยู่หรือไงเนี่ยฮะ
มาลูกมาลูก โอเค
สุดยอด
ชื่ออะไรกันมั่ง
อ่ะ
เดินหน้ามาเดินหน้ามา
อ่ะจะถามใครกันก่อนก็ดีฮะ
ชื่ออะไรครับเจ๊
เจยูทุ่งน้อยดาวติ๊กต็อก
เจ๊อะไรนะ เจยุทุ่งน้อย ดาวติ๊กต็อกนี่เดี๋ยวเจอดาวซินโดรมผมเจ๊
ดาว ติ๊กต็อก เอ๊ะกูก็เปิดไม่เคยเจอเจเขาเลยนะ
มึงให้
ช่องไหนวะเนี่ย
ช่องเดียวกับท่านเลวัตไง
อ๋อ
ชื่ออะไรคะน้อง
ครับ
ฮะ
ฝ้าย
น้องฝ้ายน้องฝ้ายคืออันนี้แดนเซอร์วงอะไรลูกโปรโมทเลยแดนเซอร์วงอะไรครับลูก
เคมันค่ะ
ฮะ
วงดนตรีเคมัน
เคมันเคยเจอเคยไอ้เหี้ยนะทาตูด
เควาย เหรอหรืออะไร
เค วายนั่นก็เธอใช้ทาแล้วลื่นๆชื่อน้อง
อ๋อ อ๋อโทษทีฟังผิดเนี่ย
ฝ้าย
น้องฝ้ายอายุเท่าไหร่ลูก
ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดมีแฟนหรือยังครับ
ไม่มี
ชอบผู้ชายแบบไหนลูก บอกได้เลยเผื่อมีคนแอบชอบหนูอยู่เจ๊ไม่ต้องเต้น โอ้ย ไปอดอยากปากเต้นมาจากไหนเนี่ย
ปากแห้ง
กูก็บอกกับมึงแล้ว
นี่เต้นขนาดนี้ นี่แหละคนอย่างเงี้ยแหละดีนักแลในวัดทุกวัดเชื่อผมทุกงานจะต้องมีคนแบบนี้หนึ่งคน นะฮะ และผมดีใจมาก เรา เคยคิดนะว่าครั้งหนึ่งเนี่ย วัดนครปฐมผมไปเล่นมาเกือบทุกที่แล้ว
อ่า
และวัดนี้เป็นวัดที่ผมอยากมามากและตั้งใจมาก
เพราะว่า
วัด วัดวัดอะไรนะ
ป้ายก็ขึ้นอยู่นี่ไง
ไม่เลยไม่เลยวัดอะไร
วัดไหม
วัดไหม นี่เห็นไหมไอ้เหี้ยเขาไม่ได้เมา
อ๋อ
วัดใหม่เนาะวัดใหม่อะไร
คนทาราม
แล้วจะไม่ต้องเต้น
โอ้โหนี่จ้างไปเป็นแดนเซอร์เนี่ย
ชื่ออะไรฮะเจ๊ชื่ออะไร
เจ๊กบค่ะ
เจ๊กบเจ๊กบเจ๊กบเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
นครปฐม
คนที่นี่เลย
นครปฐม
แล้วแฟนมาไหมผัวเจ๊มาไหม
มี
อะ
บ่มี
ไม่มีโอเคไม่แปลกใจ สภาพนี้กูก็ไม่อยู่ด้วย
ผัวแกก็คงจะไม่กล้ามา ถ้าเมียเป็นอย่างเงี้ย แล้วผัวจะหนักโอ้โห ผัวจะหนักสักขนาดไหนวะเนี่ย มึงก็ชอบเขาเนี่ยเนี่ยอย่าให้รู้นะแอบไปขอไลน์คุณป้าเขาอะ
ชื่อน้องอะไรลูก
วันค่ะ
ฮะ
วัน
น้องวัน
โอ้ยชื่อของจองกันเลยชื่อน้องวันนะฮะ
เขาชื่อวันแล้วเราอะ
พี่ชื่อน้องโมฮะ
อะไรนะอีกทีเขาชื่อวันแล้วเรา
รอรอ ของผมชื่อว่าวฮะ พูดเก่ง
อ๋อว่าว
คนอีสานเออว่าวใช่
ว่าวไปวันวัน น้องวันน้องวันน้องวันมาทำอะไรที่นี่ครับ
มาเต้น
เอาเป็นแดนเซอร์ เอาแล้วอยู่แถวไหนครับ
อยู่วัดบัวค่ะ
อ๋อวันนี้มาเต้น แล้วแฟนมาไหมครับ
ไม่มาค่ะ
แฟนทำอะไรครับ
อยู่บ้าน
คบกับแฟนมากี่ปีแล้วลูก
ห้าค่ะ
ห้าปีถามตรงๆห้ามโกหก ล่าสุดกับแฟนเมื่อไหร่ครับ ล่าสุดเมื่อไหร่ครับ ตอบได้ครับไม่ต้องเขินลูกล่าสุดเมื่อไหร่ ล่าสุดอะเมื่อไหร่ เมื่อไหร่นะ เมื่อไหร่ไม่ต้องเขินเมื่อไหร่นะ
ไม่ต้องเขินค่ะหนู
อาทิตย์ที่แล้ว อ่า
เดี๋ยวผมขอถามต่อเลยแล้วกัน ล่าสุดที่เราไม่ได้เอามาเนี่ยฮะ
เดี๋ยวไอ้ตั๊ก มึงถามผิดคนแล้ว
เหรอ
อย่างเจ๊เนี่ยอาจจะมีบ้างมึงถามนู่นคนนู้นนู่น
มันจะคุยกันไม่จบนะ
ลอง ลองไปถามสิไม่ได้ผสมพันธุ์มากี่ปีแล้ว
อ่าอ่าได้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  เจ๊กบครับเดี๋ยวตาขอถามเลยแล้วกัน ตั้งสติในการตอบนะครับ หันหน้าออกไปหาคนดูสักนิดนึงฮะโชว์ความสวยกันหน่อย ว่าเราเนี่ยสวยนะฮะผมจะถามกับเจ๊กบว่า ล่าสุดกับสามีของเจ๊เมื่อไหร่ครับผม
บ่มีแล้ว
บอกมีแล้ว บอกเอา ไม่แปลกใจครับ เอ้ยเอ้ย
ไม่ต้องเต้น คนมีดนตรีในหัวใจชื่อน้องอะไรลูก อะไรนะมาที่ลูก
เอ้ยเฮ้ย
ทำไมอ่ะ
เป็นทายาทหรือไงเนี่ย
ใช่ไหมเป็นพยานแล้วเอาตู่ไปดีหัวพ่อมึงไหลตาย อย่ามาด่าลูกสาวกู ชื่ออะไรคะลูก
ชื่อบอมค่ะ
ชื่อน้องบอมค่ะอายุเท่าไหร่คะลูก
โอ้โห
สี่
สิบสี่ไอ้กระเทยรู้ตูดเด็กค่ะคุณ นี่กระเทยกระเทยประถม นี่แม่กระเทยมหาลัยค่ะลูก อายุสิบสี่ใช่ไหมมีแฟนหรือยังคะ มีใครเปิดบลูทูธรูตูดยังลูก มีไหมมีใครเชื่อมต่อ Wi-Fi หรือยังคะลูก ยังนะคะโอเค เดี๋ยวเต้นเมลอนพี่แก้ว พี่แก้ว เต้นตัวอย่างเลยอันนี้เป็นงานคุณตา เต้นให้คุณตาได้เห็น โชว์ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่เพลงเมลอนยายแลมยืนนิ่งๆ เมลอนจะเต้นยายแลมยืนเฉยๆ เข้าใจไหม อะไรนะ อืมถ้าถ้าตุ๊กตาลาบูบูหน้าเหมือนเจ๊ใครจะซื้อวะเนี่ย
เฮ้ยโอ้โห แม่ไม้มวยไทยด้วยเว้ยเฮ้ย
อ่ะพี่แก้วเดี๋ยว วันนี้ให้พี่แก้วเต้นนะเดี๋ยวรอให้ตาหนูตายแล้วค่อยเต้น ให้ให้ให้เด่นเป็นงานไป
อืม
โอเค
ให้แก้วเต้นอะดีแล้วเมย์เอ้ย อืม
พอไหมคะเต้นโชว์ลูก
เมลอนนี่เมลอนเมลอนเลย
เดี๋ยวระหว่างแก้วกับเมย์ใครเต้นเก่งกว่ากัน ฮะหนู กูอยากให้มึงลบหน้าจังดีแก้ว ขยันใส่แอปได้อีงาม ใครเต้นเก่งกว่า พี่เมย์เต้นเก่งกว่า เอางี้ดีกว่าเต้นโยนผ้าว่าใครเต้นเก่งกว่ากันเด็กนครปฐมทั้งคู่ ลุย อ่ะ เอ้ยนี่ นี่โอ้โหยโอ้โหย นี่ เฮ้ เฮ้ เป็นไงแม่ว่าไง
แม่บอกหีฉีก
เมรอนมา
เมลอนนี่เมลอนเมลอนเลย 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 เมลอนนี่เมลอนเมลอนเลย
โอเค ทีละคน เดี๋ยวหนูก่อนเลย หนูเต้นเสร็จปุ๊บ โยนให้เจ๊ เจ๊อะไรวะ เจ๊ยุ เจ๊ยุเสร็จปั๊บ โยนให้หนูหนูเต้นเสร็จปุ๊บโยนให้ ให้หนูนะคะเจ๊กบ เป็นอะไรอ่ะ
เขาจะแปลงร่างหรือไงเนี่ย
กูอยู่ข้างบ้านกูย้ายหนีนะกูบอกตรง เผลอๆก็คืนเฮียแดกแมวด้วยเจ๊เนี่ย
กูเชี่ยอะไรแดกแมวปากมึงนี่มึง
ผู้บ่าวอะไร อะไรวะผู้บ่าววะผู้บ่าวกินแมว
กูจะพูดยังไงดี คนบ้าอะไรจะมากินแมว
พร้อมนะ ไอ้ตั๊กเอาเจ๊หลบมาก่อน
ฮะ เจ๊ฮะผมขอจับมือเจ๊สักครั้งหนึ่ง เป็นบุญของตั๊กครับผมขอได้จับมือกับเจ๊นะครับผม ทุกท่านฮะ พอจะมีโซ่มาล่ามขาเจ๊ไหมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว เจ๊ฉันถามเจ๊เจ๊เป็นอะไรเจ๊ยืนนิ่งๆสิเจ๊ลองยืนนิ่งๆดิ เออ ยืนนิ่งๆไอ้ไอ้หนึ่ง
เอาแล้วเจ๊
เอางอนกูแม่ไปกัน
กูบอกกับมึงแล้วไงว่าเดาใจเขายาก มึงก็พาเขาขึ้นมาเอง
กบจ๋า กบ
เอาไปเซ็ตผมลงไปเซ็ตผมมา อ่ะสวยแล้วกันเนี้ยสวยแล้ว
เออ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  อย่าไปแย่เขาเองอะ
เอ่อแก้ว เอ่อเดี๋ยวคุณตานี่คุณตานี่ประชุมเพลิงกี่โมง กี่โมงฮะ เที่ยงคืนใช่ไหมเที่ยงคืนเนาะเจ๊กบเที่ยงคืนว่างไหม เอาเสียใจอีกแล้ว
เนี่ยมึงอำเดี๋ยวเขาก็ลงจากเวทีไปอีกอะ
โอ๊ย รอสักครู่
เจ๊กบจ๋าเจ๊จะทำอะไรเชิญเลยแล้วกันนะฮะ
ไอ้ตั๊กมึงถามเขาดิ
ฮะ
หลังตีหนึ่งเขาถอดหัวกับไส้ไปหากินอะไร นี่คือบีลีฟตอนโต
อย่าเลยลูกเอ้ยลูกลูกพ่อ
พร้อมนะฮะ
อ่ะมา
หนู โชว์กันเลยเมรอนเพลงมา โอ้โห เอ๊ะ หนูอยากกระด้าวฟุ่มเฟือยลูก นะคะ เมรอนพอเสร็จปุ๊บส่งให้เมรุต่อเลยจ้ะ ไม่ได้ว่าตัวเองนะ เต้นแล้วโยนลูก
เมลอนเมลอนเลย เมลอนนี่เมลอนเมลอนเลย
โอเค stop พอ
เขาเต้นมาเยอะแล้ว เขาเต้นมาเยอะแล้วพี่บอล คุณทำถูกแล้วล่ะเอาจริงๆ เดี๋ยวเขาจะเหนื่อยเอา เขาเต้นมาเยอะแล้ว ตั้งแต่ขึ้นมาเชื่อไหมฮะทุกท่าน ยังเต้นไม่หยุดเลยนะ คุณทำถูกแล้วคุณนะ
เมรอนเด่นๆ ถามจริงๆเฮ้ยไปเชิญพระไหว้ใครรู้จักใครอะ เมรอนมา เร็ว เจ๊เปลี่ยนท่ามาเลยเจ๊ เปลี่ยนท่ามั่งตั้งท่ารอ ตั้งท่ารอเจ๊ พร้อมนะเจ๊นะเตรียมตัว
สุดยอดอยู่คนเดียวเลย
เพลงมา เจ๊ยืนเด่นๆเลยคนเดียวเด่นๆเลย เพลงมา เมลอน ไอ้เพื่อนไอ้เหี้ย ไอ้เด็กเหี้ย
ไอสัตว์แล้วพากูลอยไปด้วยเนี่ย ในวัดในวาด้วยนะมึงเอ้ย
แม่งแค่แกล้งเจ๊เดี๋ยวเถอะ โอเคเอางี้เจ๊ ยืนตรงนี้ก่อน เคยเห็นโคโยตี้รูเสาไหม ทีละคนทีละคู่เลยบ๊อบบี้
ครับผม
เดี๋ยวบ๊อบบี้ยืนเป็นเสาเพราะว่าบ๊อบบี้ เป็นเสียงดอกจิก เดี๋ยวบ๊อบบี้ บ๊อบบี้ยืนเป็นเสา
โอเคครับ
นะครับผม เจ๊ รูปไร้ให้เต็มที่ ดนตรีมา
เมลอนนี่เมลอนเมลอนเลย เมลอนนี่เมลอนเมลอนเลย
โอ้โห
เมลอนนี่เมลอนเมลอนเลย เมลอนนี่เมลอนเมลอนเลย
ปุตตกาโมละเพปุตตังธนกาโมละเพธนังอติกาเยกายะกายะเทวดังปุยตังสุตวา
เกิดอะไรขึ้น
หนูกลัวชนหมดเลยอ่ะ
อะไรนะ
ชนหมดเลยเมื่อกี้
แหมจะตกใจทำไมที่ชนหน้าท้องล้วนๆ
เหมือนเจอคิงคองตกมันเมื่อกี้เนี่ย
ลิงกัง โอเค ต่อไป ผมรู้ว่าสเปคคุณคนไหน
แล้วผมเองก็เป็นคนพาเขาขึ้นมาเองด้วย
ถูกต้อง ผมให้กับคุณมอบให้กับคุณคุณจะได้เต้นคู่กับเขา
ขอบพระคุณครับ
อ่ะมา นี่คู่มึงอยู่นี่
มึงเข้าใจอะไรผิดป่ะ กูเนี่ยเป็นคนเนี่ยไปจูงมือน้องเขาขึ้นมาเอง
แล้วใครจุดธูปเรียกเจ๊ขึ้นมา
นะ มึงเนี่ยเป็นคนเรียกป้าเขาขึ้นมาเอง
โอเค
ได้
เดี๋ยวพี่ตั๊กคู่กับน้อง
ได้เลยได้เลยได้เลย
ยืน น้องครับ เต้นรูปไรให้เต็มที่ เพลงมา เดี๋ยวนะ ยืนเฉยๆเฮีย มึงเป็นเสา
ก็กูเป็นคนพาน้องเขาขึ้นมา
ก็รู้แต่เราเป็นเสาต้องยืนนิ่งๆเพลงมา
อ๋อโอเคได้ หนูเอ้ย สิบแปดแล้วหรือยังครับ
ยี่สิบเอ็ดแล้ว
ยี่สิบเอ็ดแล้วนะ ฮะ
อ๋อเดี๋ยวกันนะคือถามอายุกลัวกลัวมีปัญหาเรื่องอายุ
ใช่
แล้วจะมีปัญหานู่นนี่นั่น
ใช่
สนใจแบบอายุเลยไม่มีปัญหาไหม ไม่มีปัญหาไม่มีพันธะไม่มีเรียกร้องค่าเสียหายแค่คุณจะต้องเหนื่อยหาขี้ให้เขากิน
ฮะ
คุยกูไม่เอา
โอ้เจ๊
ตายแล้วผู้หญิงปฏิเสธไงตั๊ก
ผมชอบคุณพี่นะครับ โอเคสุดยอดเลย
เชิญ หนู ได้เต้นหรือยังจ๊ะที่รักเดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถามอะไรนะ
ได้เต้นหรือยัง
ตามึงบอดหรือไง ตั้งแต่เขาขึ้นมาเนี่ยเขาอยู่เต้นแล้วหรือยัง
เขาเรียกคน warm warm
อ๋อวอวอ
warm
อ๋อโอเคโอเค
หนูเดี๋ยวพี่หาแบบเสาหล่อๆให้เอาไหม วิม วิมเอ้ย เหมาะสมกันเลยอ่ะ หล่อไหม หน้าตาดีไหม ไปเรียกไอ้เหน่งมา โอ้โห ตั้งแต่ห้อยหลวงปู่ศิลาได้ดวงเฮงขึ้นเยอะ พร้อมนะคะ หัวล้านไหม อ่ะหนูเต้นกับมันเลย เดี๋ยว หนูอาจจะเขินๆเดี๋ยวหนูรอสักครู่ เจ๊มานี่ เร็วๆอย่าดื้อ รูปไร้ให้เต็มที่เพลงมา ไอ้หนูเดี๋ยวเอาของออกเสร็จไปเป่าน้ำมนต์เลยลูกไป นี่เจ๊มาไล่ของให้มันยังไงเนี่ยฮะ วิมวิม วิม หนู เอางี้ดีกว่าหนูไม่ต้องเต้นหนูยืนเป็นเสา หนูยืนเป็นเสาวิม นี่ขนาดมึงยังเตี้ยกว่าเขาอีกเลยเนี่ย เดี๋ยวเต้นกับน้องเป็นโคโยตี้แต่เต้นแบบไทม์ไทย
เฮ้ย
ถอดเสื้อมา
หล่อสุดในงานเลย
เพลงมา
เอ้ยทำไมมึงตัวเตี้ยจังวะวิ
โอ้ยเฮีย ไทม์ไทยบ้านแม่มายืนเต้นแลบลิ้น นี่อาจารย์แมน ไทม์ไทยอันนี้ไทม์ไทยแต่เมื่อกี้เต้นทำอะไร ยืนนิ่งๆ
เขามีความสุขของเขา
เร็วๆใครจะถอนของเดี๋ยวองค์กุมารออก เพลงมา
เฮ้ย
เดี๋ยวนะไม่ไม่เหมือนไม่เหมือนไอ้เน่ง มานี่ เต้นไทม์ไทย เต้นไทม์ไทย โอเคนะแต่ว่าเต้นกับเจ๊กบเลย เต้นกับเจ๊กบ พี่ตั๊กมาดิพี่ตั๊กอยู่ตรงนี้พี่ตั๊ก
ถือซะว่าจะเป็นการถอนของเจ๊กบแล้วกัน
ไป เขาอยู่ตรงไหนแล้วแต่เขาเลย เต้นไทม์ไทยเพลงมา
นาทีกัมมัง สมะพลัง แรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มี สวัสดีครับคุณผู้ฟัง เรื่องเล่าชาวบ้านวันนี้ก็เสนอเรื่อง วิญญาณ กระหังเจ๊กบ
เขาก็ชอบนะ
เจ๊กบเป็นคนล่าเริง ใช้ชอบเที่ยวตามงานรำวงบ้างอะไรบ้าง พอหลังตีหนึ่ง แกก็จะออกหาอาหารกิน บางครั้งก็เป็นไส้ไก่ดิบๆ
ไอ้เด็กไอ้เลว อย่าทะลึ่ง หนูพี่มีมานี่ มายืนเป็นเสาหนูเต้นแบบไทม์ไทยลูก
โอ้โห
เต้นแบบไทม์ไทย
เดี๋ยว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 
รูป
ใครเต้นตามไทย
ลูกสาวกูเต้นไทม์ไทยไฟ แล้วลูกน้องตีมือแม่ค่ะลูก
เอ้ย
อีดอกมือหนักนะมึงอะ ตายแล้วอุ้ยตายแล้วเข็มขัดกุชชี่ไอ้ นี่
เข็มขัดรูป
อะไรนะ
เข็มขัดรูปเสือหรือเปล่า
อะไรนะคะ
นักเรียนค่ะ
จะเถียงหาแม่เหมือนก็เหมือนกัน
ไม่ได้เถียงเลย
มาค่ะลูก อย่าให้รู้นะเอาดินสอแหย่ตูดเล่นนะเด้อ สมัยก่อนเคยเอาดินสอแหย่ตูดเล่นตัด พร้อมนะลูกทำไทยมา ได้เวลาให้อาหารพยาธิเหรอคะ ขอบคุณทุกคนครับผม
โอเค ขอบพระคุณนะครับ
ขอบคุณมากครับผม
น่ารักครับผม
ขอเสียงคนอยากเต้นหน่อยนครปฐม